การเคลื่อนไหวข้อต่อโดยญาติหรือผู้ดูแล ผู้ป่วยที่ไม่สามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้เองเป็นเวลานาน จะทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนตามมาได้ เช่น ข้อยึดติด การไหลเวียนเลือดไม่ดี ทำให้แขนขาบวม การฟื้นฟูการเคลื่อนไหวก็จะทำได้ยากขึ้น ผู้ดูแลจึงต้องขยับแขนขาของผู้ป่วย จนกระทั่งผู้ป่วยเริ่มขยับแขนขาได้ดี และสามารถทำเองได้ หลักการมีด้วยกัน ห้า ข้อนะคะ ข้อแรกทำซ้ำๆด้วยความนุ่มนวลเป็นจังหวะช้าๆ ข้อ สอง การยกแขนควรทำจนสุดองศาการเคลื่อนไหวของในแต่ละท่า ข้อ สาม ถ้าผู้ป่วยพอมีกำลังให้ผู้ป่วยทำไปพร้อมๆกัน ข้อ สี่ ควรถามอาการเจ็บปวดขณะทำหรือสังเกตจากสีหน้าของผู้ป่วยค่ะ และข้อสุดท้าย ในแต่ละท่าควรทำท่าละ สิบถึงยี่สิบ ครั้ง ทำวันละสองรอบ การช่วยเคลื่อนไหวแขน ท่าที่หนึ่ง การกระดกนิ้วโป้งขึ้นและลง จับหัวแม่มือและนิ้วมือทั้งสี่ของผู้ป่วย โดยจับหัวแม่มือขึ้นและลงสลับกัน ท่าที่สอง กำและแบมือ จับนิ้วหัวแม่มือและนิ้วมือทั้งสี่ของผู้ป่วย กำนิ้วมือทั้งสี่ให้สุดและเหยียดนิ้วมือสลับกัน ท่าที่สาม กระดกข้อมือขึ้นและลง จับข้อมือและนิ้วมือทั้งสี่ของผู้ป่วย กระดกข้อมือขึ้นและลงสลับกัน ท่าที่สี่ คว่ำและหงายมือ จับข้อมือและฝ่ามือของผู้ป่วย อีกมือประคองบริเวณข้อศอก จากนั้นคว่ำและหงายมือสลับกัน ท่าที่ห้า งอและเหยียดข้อศอก จับข้อมือและข้อศอกของผู้ป่วย งอศอกขึ้นให้เต็มที่ จากนั้นค่อยๆเหยียดศอกตรง ท่าที่หก หมุนข้อไหล่ขึ้นและลง จับบริเวณข้อมือและศอกของผู้ป่วย กางแขนผู้ป่วยออกตั้งฉากกับลำตัว งอศอกขึ้นตั้งฉากกับเตียง จากนั้นหมุนแขนขึ้นจนสุดแล้วหมุนแขนลง ท่าที่เจ็ด กางและหุบแขน จับบริเวณข้อมือและข้อศอกของผู้ป่วย กางแขนของผู้ป่วยออกขึ้นจนถึงเหนือศีรษะ แล้วหุบแขนลงสู่ตำแหน่งเดิม ท่าที่แปด ยกแขนขึ้นและลง จับข้อมือและข้อศอกของผู้ป่วย ยกแขนผู้ป่วยขึ้นจนถึงเหนือศีรษะ แล้วยกแขนลงสู่ตำแหน่งเดิม การช่วยเคลื่อนไหวขา ท่าที่หนึ่ง กระดกข้อเท้าขึ้นและลง จับบริเวณเหนือข้อเท้าและส้นเท้าของผู้ป่วย กระดกข้อเท้าขึ้นและลงสลับกัน ท่าที่สอง งอและเหยียดข้อเข่าข้อสะโพก จับบริเวณข้อเท้าและข้อเข่าของผู้ป่วย ยกขางอเข่าและข้อสะโพกจนสุด จากนั้นค่อยๆเหยียดขาตรงสลับกัน ท่าที่สาม หมุนข้อสะโพกเข้าและออก จับบริเวณขาท่อนบนและท่อนล่างของผู้ป่วย หมุนข้อสะโพกเข้าในและออกนอกสลับกัน ท่าที่สี่ กางและหุบขา จับบริเวณข้อเท้าและข้อเข่าของผู้ป่วย กางขาออกและหุบขาเข้าสลับกัน ท่าที่ห้า ยกขาขึ้นและลง จับบริเวณข้อเท้าและข้อเข่าของผู้ป่วย ยกขาขึ้นให้เข่าเหยียดตรงและยกลงสลับกัน ในขณะทำการเคลื่อนไหวข้อ ถ้าผู้ป่วยปวดหรือพบปัญหาอย่างอื่นตามมา ควรหยุดและปรึกษาแพทย์หรือนักกายภาพบำบัดทันทีค่ะ